ควีนฮอลลีวูด “ปู-ไปรยา สะบัดบ๊อบประชันหน้าเด้ง “สุนารี” เปิดตัวพรีเซนเตอร์ Russakarn “ปู-ไปรยา ลุนด์เบิร์ก” นักแสดงสาวไทยงานปังระดับอินเตอร์ และ “สุนารี ราชสีมา” ควีนออฟลูกทุ่ง รวมพลังกันมาคว้าพรีเซนเตอร์ Russakarn แบรนด์ความงามที่ตอบโจทย์คนไทย ภายใต้การบริหารงานของบอสสาวสวย “คุณแอม-รัสกาญจน์ อัครฐานุพัฒน์" หรือที่รู้จักกันในนามแบรนด์ Q SERUM งานนี้ประกาศความสำเร็จต่อเนื่องแบบยิ่งใหญ่ เสิร์ฟปาร์ตี้ exclusive Russakarn Open House Party เปิดตัวพรีเซนเตอร์และผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเป็นทางการ “ปู-ไปรยา ลุนด์เบิร์ก” กับหมวดผลิตภัณฑ์เส้นผม แชมพู ทรีทเมนต์ คิวล่าแฮร์ สินค้าน้องใหม่ของแบรนด์ค่ะ ที่จะมาเพิ่มความสวยสุดเจิด ให้เส้นผมต๊าชเกินห้ามใจ และตัวแม่ควีนลูกทุ่ง “สุนารี ราชสีมา” นางแทนพรีเซนเตอร์คนใหม่ เสริมทัพความปังให้กับเซรั่มผิวหน้า Q SERUM เซรั่มขายดีตลอดกาลที่ทุกคนบอกต่อ รวมด้วยคอนเสิร์ตสุดเซอร์ไพรส์จากวงร็อกโปเตโต้ณอาณาจักรรัศการ จังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานนั้นจัดขึ้นภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข และความปลอดภัยจากโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็
ปูถือให้ได้ค่ะ
ค่ะเป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้เปิด ฉลองนะคะในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะแล้วก็ เป็นการเปิด product ใหม่ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแล้วก็โอกาสดีค่ะ
อ๋อ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะจริงๆก็เป็นอีกลูกค้าที่สนิทเหมือนกันปูรู้จักคนเยอะเนอะ <laughs> จะบอกว่าพี่แอมน่ารักมากก็ครั้งที่แล้วกลับเมืองไทยเดือนธันวาคมก็คุยกันแล้วพี่แอมก็บอกว่าพี่แอมมีผลิตภัณฑ์ผมตัวใหม่
ค่ะ
แล้วปูก็เลยตัดสินใจทำงานกับพี่แอม แล้วเป็นครั้งแรกที่มาบ้านคุณแอมโหปังมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าที่จะได้คุณ “ปู-ไปรยา เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบดีอยู่แล้วคือคุณปูก็เป็นดาราฮอลลีวูดเลยนะคะ ก็ดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดาแล้วก็วันนี้เขาบินมาเพื่องานของเรานะคะ แล้วก็ เขาจบงานเราก็จะบินกลับไปที่ LA เลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือทุกสินค้าที่ปูเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้ปูต้องลอง เพราะอย่างที่รู้ว่ามันทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะมีกระแสโซเชียลอยู่แล้ว แต่ที่ปูเชื่อมั่นในสินค้าพี่แอมก็คือ ผลิตภัณฑ์ทำจากเยอรมันเป็นรกแกะค่ะที่ทำให้ผมนุ่มผมหนาขึ้นแล้วปูก็เป็นคนที่ต่อผมทำสีผมผมร่วงบ่อยแล้วก็ใช้ดีและกลิ่นหอมมากค่ะเลยชอบ
ใช่ค่ะเป้าหมายก็คือเราอยากที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้ทุกตลาดสามารถจับต้องสินค้าของเราได้ และที่สำคัญสินค้าของเราเนี่ยจะต้องเห็นผลจริงตรงปก สารสกัดที่เราใส่เนี่ยก็ต้องใส่จริงให้กับลูกค้า คือเราจะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็ในอนาคตนะคะ อย่างที่ทราบดีก็คือสินค้าเราเนี่ยไม่ได้ทำระบบตัวแทนจำหน่าย เราจะเป็นระบบหลังบ้านทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะให้ทีมหลังบ้านได้เติบโตไปพร้อมกับเรานะคะ แล้วก็ยังมองในเรื่องของการส่งออกด้วยค่ะ ในเรื่องของแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ
ก็จริงๆฝากผลิตภัณฑ์ของคุณรัชการนะคะแต่ปูให้พี่บอกช่องทางการติดต่อดีกว่าเพราะว่าได้ข่าวว่ายังไม่ยิง ad แล้วหมดแล้วก็เดี๋ยวให้พี่แอมคุยเลยว่าซื้อยังไง
ค่ะ ก็สินค้านะคะได้เปิดตลาดตามฤกษ์เนาะ แล้วก็ วันแรกที่เราเปิดตลาดก็คือสินค้าเราไม่พอนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ยิง ad หรือว่าทำการตลาดต่อเลยนะคะ ก็รอสินค้าเข้าไม่พอต่อความต้องการของตลาดจริงๆ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เพจหลักของบริษัทได้เลย หรือว่าสามารถ add ไลน์นะคะ @qserum88 นะคะ หรือว่า @qlahair นะคะ หรือว่าโทร 0993544999 นะคะ